สำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้เฮาก็ได้ออกมานาพี่น้องเอ้ย ออกมาหยังพี่น้อง ออกมาเบิ่งงัวที่ว่าแม่มันอันที่ว่างัวลุงหั่นเนาะ แม่มันตายเนาะ แม่มันตายแล้วเพิ่นให้ออกมาเบิ่งให้มาเกือ เพิ่นเอาให้ว่าซั่นซะเนาะ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิใหญ่หรือบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ต้มน้ำข้าวออกมาใส่ถังออกมาข้างใน แล้วก็สิมาเกือมัน แล้วก็สะบือมันคือสิแม่นหนอนเจาะอิหยังเจาะ แล้วเฮาสิเอาซอกกับยาเมามาใส่พี่น้องเอ้ย นี่ซอกกับยาเมา ลอย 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 เอาจานมาเด้อ ตอนนี้ก็อยู่นาพี่น้องเอ้ย ป้า เอ้ย มันต้นพี่น้อง กี้เอ้ย เขาก้นเอาเบิดละมันต้นนี่กี้ มึงมาเบิ่งดูบ่มีหอดหัวนี่ เอ้ย ออกมาเกืองัวพี่น้อง ได้งัวน้อยคำผา <laughs> ตัวนี้น่ะลงมาบ่ฮู้ว่ามาแต่ไส แม่มันปามันถิ่ม แล้วจะว่ากินนมหลายหลายพี่น้องเอ้ย แต่ตัวนั้นน่ะบ่อยากหันปานใด สะบือมันอยากเหม็น อยากมีกลิ่น แล้วก็เฮาสิเอาซอกเอาหยังใส่ แนวขา เขาขามัด เอ้ย ลอย สองโตพี่น้องเอ้ย ดัง
ป้าลุง ย่างน้ำก้นอยู่
มันยามได้กินนำ
สบายดีป้าลุง หาจานอยู่เด้อ
งัวใหญ่ก็บ่ได้ โอ้ย ได้เก็บงัวน้อยคำผานี่แหละพี่น้องเอ้ย อ้าว อยากเลียกินน้ำบ่ลูก ตัวนี้นั่นสะบือมัน เออ ลอยเอ้ย ให้พองมาจับเด้อกี้ สะบือเน่านี่ มาปั๊บเอาซอกใส่ โอ้ย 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 ปากกระเดาะแท้นี่ โอ้ย โอ้ย อยากกินแฮงบ่ ป้า งัวน้อยตัวนี้ เอาค้างไว้นะกี้เอ้ย มันวนนี่
มาพี่ มาพี่
เข้าไปห้องไป
บู นี่ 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 เอามาเด้อ มาเด้อ นี่ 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 เอามาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ไก่ตีเพิ่น
แต่ว่า พี่ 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 อันนี้ นี่ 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 นี่
ค้างใส่สุ่มไว้บ่ สั่นนม เอานมมันนมหมูให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อีต้นเนาะแม่มันตายปลาแหละอีต้นอัดหัวนมไว้ เฮ็ดหยังสิเป็นเด้กี่เอ้ย ฮอดบ่อ้าบ่หยังโอ้ตายแล้ว งัวงามๆเนาะ แต่ว่าแม่มันตายปลาพี่น้องเอ้ย ลูกอ่ะกินพอมีแห้งอ่ะ ต้นมันพี่น้องเอ้ยแต่มาเฮาก็ยังเลี้ยงเนาะ อื่นอยู่ แต่ว่าสะบือมันบาด มันสิเอาศอกใส่สะบือมัน ต้มน้ำขาวมามันกินปลาลุงเลย ต้มน้ำขาวแล้วมาปนกับนมแล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำ ลูกอ่ะ หันคือตัวนั้นค่ะอยู่อันนี้บ่หันเนาะเหรอ เอาศอกใส่เนาะ
โดย ตัวหน้าข้างเลยกระสูงเลย ออกบ่ได้
ดูดยังไม่อยากเป็นตัวนี้ต้นหันน่ะดูดจุดๆคือคน
ตัวนี้นะมันดูดบ่เป็น
เราไปอยู่ข้างนอก กล้อง
แต่มันดูดบ่เป็นโลดแม่เอ้ยนี่นะ มันอยากกินอยู่มันหักดูดบ่เป็น
มันยังบ่ได้ค่อยดูดนมแม่มันซ้ำแม่มันตายปะ แปลว่าปล่อยแม่มันแบบน้องงัวได้ลูกออกมาแล้วน้องมันบ่ออกพี่น้อง น้องมันบ่ออกแล้วก็มันโซ่บัดนี้นะ แล้วก็บ่ได้ซักยมซักยาให้มันแล้วก็ปล่อยไป ปล่อยไปแล้วก็จน2-3มื้อไปหาผู้เจ้าไปหางัวลุงนั่นแหละ ผู้เจ้าไปหาเพราะว่าตายแหละ แต่อีต้นมัน เพราะว่าผู้เจ้าบ่ได้เบิ่งมันเนาะ โอ้ยอยากโดดบ่เป็นลูกเอ้ย คืนอยู่ได้ละ
ตัวผู้กับค้างเมียนปลาลุงผู้ ไก่พ่อน้องกิ๊กกี้ปลาลุง เพิ่นเลี้ยง ดูดบ่เป็น ได้แต่หยำ
เมื่อคืนเนี่ยก็งมมืดมาเกลืองัวกับลูกพี่น้อง เมื่อมืดมืดเนาะ ค่ำเลยจนไต่โทรศัพท์เกลือ
พ่อมาจับงัวเด้อแม่หนูจะเอาศอกใส่มัน
มาจับดูนอนเต็มอยู่นี่
สองโตปลาลุงเอ้ยตัวนี้นะหันอยู่ปลาลุงตัวนี้นะ นี่
แต่ตัวนี้นะสะบือมันอะนะ
บ่ได้เป็นหยังตัวนี้โหโห
สะบือมันบอกนะมันกระหันคือกัน
โห โหปลาลุง ตัวเทิกเบิดสองปลาลุงเอ้ยตัวเทิกเบิดสองโตเลย
นี่คือคนน้อยนี่
หยำหัวนุ่ม เที่ยงไห่เที่ยงนาปะลุง สวนน่ะกุนแล้วมันก็ได้
คนก็ได้บ่หลาย
โดย
มัน2-3 ล้าน 2-3 ล้านชวนน่ะมันขี้ละ
หน่อยเดียวเนาะปะลุง
มันขี้ละแห้งสวน
ขี้ลายเนาะ ตายนั่นก็มี
เอานมมาปุ๊ ปั๊บ
กินนมอยู่ปะลุง
เอานอนเอาอันศอกใส่ปะลุงไว้วางได้
บางใดนี่ปั๊มมาสอกใส่
พอมันเหม็นสะบือเนาะ เหม็นแห้งแห้ง
โอ้สะบืนนั่น ไข่อึ่งลึงอยู่ปะลุงเอ้ยตัวนี้นะ ตัวนี้นะบ่โซนกินนมเสย โอ้ สองโตตัวเถิกเบิดสองปะลุง
ป้ากินสามคนเนาะพี่ โหด กินหลายถึงหัวกัน
<coughs> มึงดู โอ้
แป๊บนึง
ปะลุงเอ้ย
ป้าทางหลังกล่องนี้แต่กี่ดินแต่กี้กล่องมันโทรศัพท์ตกด้าน
เบิดลายตาอดเลยได้ปะลุงนี่น้อยนี่นะสามคน
ป้า กินหลายนะลูก
<coughs> กลัวเด็กน้อยปะลุงเอ้ย ผู้ เต้าบางใหญ่หนึ่งเบิด
ปกติน่ะสี่เต้าครึ่งเฮามาเกลือคืนเนาะ
<coughs>
สี่เต้าครึ่งถือว่าบ่อ้าปากแล้วอิ่มแล้วนอนแล้ว
ตัวนี้นะเงาก็โซ่อยู่ตัวนี้นะปุ๊
ตัวนี้แบบบ่ซื่นบ่บานเลยดูดนมก็เฮาบ่อยากดูดปากแห้ง เนาะ
นะตีงเป็นดืดดืดดืด
มันเป็นอะไรนมบ่ได้กินเบิดพอเต่าซั่นนะ
นั่นเบิดเลยเด้หัน ว้าเก่งอะลีสองตัวปะลุงเอ้ย ผู้เอา
ต้มน้ำขาวมา
ได้จังไปเห็ดแต่หมูนี่ เอา ผึ่นดื้อคือย่างนี่ได้ ว่า สำเด็กน้อยปะลุงเอ้ยกลัวอีกเด็กน้อยนะ
เมื่อคืนนี่ก็งมเมิดมาเกลือปลาลุงเลยเพราะว่า มันบ่แต่เสียงผู้เจ้าจอดรถแล้วก็ได้ยินเสียงดังห้องขึ้นรถอะบูขึ้นรถคือคนนี่โอ้ยแต่อีตน แฮง ให้ใหญ่ให้สูงเด้อลูกเด้อให้ใหญ่ไวๆเด้อผู้เจ้าแห่งบ่มีงัวนี่
เพิ่นกิน
อยากได้งัวเลี้ยงคือหมูเด้ ได้แต่งัวคำพร้านี่บ่มาเลี้ยง ให้ใหญ่ไวๆเด้อ ว่า สมัครก่อนนี่
มันจะมากไม่พอแล้วมันอิ่มแล้ว
พอลูก เอาตัวนี้มัน
อิ่มแล้วปะลุงบัดนี้ตัวนี้บัดนี้
บ่อ้าปากเลย สิปา
อิ่มเลยเด้นะ โห
หานอนแล้วป่ะบ่อ้าปาก เอาตัวนี้มัน
ตัวนี้บ่กินเลย
ตัวนี้ใหญ่นี่ได้ตัวนี้นะ มันหักบ่กินอร่อยเนาะ
โค้งหางมันยาวตัวนี้ นี่สันแล้วตอดอยู่ตัวนี้นะปะลุง
จะคือลูกงัวเฒ่าเนาะ
ตัวนี้นะบ่กินนี่นะนี่ให้มันเบิดแต่แม่ตัวนี้
ถอยหลังหน่อยหาสิเบิดบ่
นี่ปลาลุงเพิ่นกินนมอันนี้เนาะนมหมูทงหนึ่งกับสิเบิดแหละปลาลุงเอ้ยบกฮอดถิดซ้ำกับน้ำต้มข้าวปลาลุงใส่กระถางไม้เพิ่นกินเนาะมีน้ำตาลน้ำผสมกันปลาลุงเอ้ยมาให้เพิ่นกิน
แป๊บหนึ่งเกลือตัวนี้
กินกินลูกกินโอ้จอยแต่แท้ตัวนี้เนี่ยอ้วนปะลุงเอ้ยสันกุดุดอยู่ตัวนี้
สะบือมันเศร้ามันก็สิหำอยู่ดอกค่ะมันกินนมสะบือมันอยากมีนอน
เพิ่นบ่อยู่ดีในกระต้นในกระโตเนาะตัวนี้ ก็เลย โครงหางมันยาวปะลุง ใส่ยาให้เรียบร้อยบ่ฮู้ว่าสิเซาหรือบ่เซา
ยังอยากอยู่ว่า ซ้ำกันเลยแม่มันตายได้ออกมาบ่พอ2-3มื้อกับแม่มันตายพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้กินนมแม่ซะ
ตัวนี้ยังได้แม่ ของแม่จังดูดนมบ่เป็นปะลุง
แม่ยังบ่เป็นซ้ำ
ยังบ่เป็น ต้องหัดอีกเฮิง เพิ่นจังสิชิน ได้แต่หยำหัวนมปะลุงเลยฮะ โอ้สองโต สีต่างกันได้ปะลุงนี่
บักคำกับบักคูนเด้อใส่สื่องัว <laughs> มันใหญ่ไวๆบักคำบักคูนใหญ่ไวๆเด้อสู
ตัวนี้บักคูนตัวนี้บักคำ เด้ เริ่มอ้วนขึ้นเลยหน่อยหนึ่งแม่บ่เห็นกระดูกเลยตัวนี้
อันนี้ยังดิน้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อป้าลุงเอ้ยสบายดี ยังเครื่องหัวยังบ่ว่างเลยป้าลุง เป็นงัวตัวนี้เนาะ